แต่เรื่องของความกดดันเรื่องของความมั่นใจในแต่ละเกมมันสำคัญ สวัสดีครับผมสุภชาตินะครับคอรัมนิสปอร์ตพูรัสตาซ็อกเกอร์นะครับวันนี้เรากลับมาเจอกันวันจันทร์ที่ 10 มิถุนายนนะครับวันนี้โปรแกรมฟุตบอลเอเชียแทบจะไม่มีลงสนามนะครับผมจะขอโฟกัสไปที่การวิเคราะห์นะครับ1คู่ในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนแอฟริกานะครับก่อนอื่นนะครับก็ขอบคุณเลยก็แนะนำนะครับกลุ่มฟุตบอล VIP 911 Sport Club กลุ่มฟุตบอล VIP นะครับที่มีทรรศนะฟุตบอลทั่วโลกคัดมาแจกกันให้แบบจัดเต็มเข้ามาในกลุ่มได้ตามลิงก์ที่ปักหมุดเอาไว้ทุกช่องทางนะครับสวัสดีครับ1คู่ของฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนแอฟริกานะครับไปกันที่การเจอกันระหว่างกาหน้าพบกับแอฟริกากลางทัพดาวดำตอนนี้เปลี่ยนกุนซือมาใช้ออตโต้อัดโดนะครับซึ่งตรงนี้ผมมองนะครับว่าทำให้เรื่องของทีมเวิร์กสปิริตกลับมาดีนะครับแม้ทีมชุดนี้จะไร้แดเนียลอามาตี้กับอินยากิวิลเลียนนะครับแต่ที่เหลือถือว่าพร้อมรบแนวรุกตัวเก่งอย่างอองตวนเซเมนโยจอร์แดนอายิลโมฮัมเหม็ดคูดุสพร้อมลงตัวจริงนะครับและแดนกลางยังได้โทมัสปาเตกลับมาคุมเกมตรงนี้ครับผมมองว่าทำให้แผงกองกลางนิ่งมากขึ้นวันนี้ครับเล่นต่อหน้าแฟนบอลเจอกับทางแอฟริกากลางนะครับซึ่งพัฒนาขึ้นมาเยอะนะครับและช่วงหลังเป็นทีมที่เกมรับเหนียวแน่นแพ้ยากแต่ผมบอกนะครับว่าที่ผ่านมาแอฟริกากลางเจอคู่แข่งที่หินไม่จริงนะครับต่างจากเกมนี้ที่มาเยือนดาวดังซึ่งครบเครื่องมากกว่าเยอะเล่นต่อหน้าแฟนบอลแล้วก็การเข้าทำดุดันหวังผลได้มากกว่านะครับเพราะฉะนั้นหากเจ้าถิ่นไม่ใช้โอกาสเปลืองกันเองนะครับผมมองว่ากาหน้าสุดท้ายแล้วจะสามารถเอาชนะและมีโอกาสที่จะยิงขาดรุ่นเม็ด2ได้เชียร์กาหน้านะครับในคู่นี้ขอทุกท่านเชียร์บอลแบบมีความสุขนะครับเฮงๆรวยไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ